ค่ะกับสวัสดีค่ะทุกชมทั้งบ้าน FC ทุกท่านค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับเจข้ามสามตัวเต็งคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็ได้มาติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับ คุณยายท่องสีเนาะค่ะ คุณยายท่องสีนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นฝันเห็นผู้ชายตัวใหญ่ๆเนาะค่ะอ้วนๆใหญ่ๆเพิ่นว่าเนาะค่ะย่างมาทางหลังเนาะค่ะกะมากำนมคุณยายเนาะค่ะ มาจับนมคุณยายเนาะค่ะ คุณยายเพิ่นว่า มันเหมือนว่า ปูท่านี่เพิ่นว่าเนาะค่ะ มันเหมือนสื่อเหมือนปูท่านี่เพิ่นว่าค่ะ ความฝันของคุณยายสิเป็นอย่างไรเป็นไปเป็นมาแนวใดก็บ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็มาติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณยายท่องสีพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ
กับสวัสดีค่ะ คุณแม่ทองศรีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณยายสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณยายทองศรีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณแม่ทองศรีเนาะค่ะเพิ่นสิฝันจังไดก็เล่าเรื่องความฝัน ให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังเลยค่ะ คุณแม่ค่ะ
เอ้าเอาเราบ่ทันได้เว้าสู่กันฟังเนาะ
ค่ะ
ฝันเมื่อคืนจั่งใดฝันว่า คนผู้ใหญ่ๆอ้วนๆเขาว่าพ่อใหญ่ธานีพ่อใหญ่ธานีว่าซั่นปู่ธานีเพิ่นว่าเพิ่นมาหาแม่ มาแล้วมาเว้าเล่นเว้าหัวเว้าไปเว้ามาเอาว่าข้อยฮักเจ้าแฮงข้อยฮักเจ้าแฮงมาแล้วมามายืนกว่าแม่แล้วมือสองมือมามากำนมแม่ข้างซ้ายนี่
ค่ะ
กำนมข้างซ้ายเอา
กำข้างเดียวบ่แม่
เป็นหยัง ข้างเดียวสองมือนี่ล่ะ
สองมือข้างเดียว
เออ เอาไปหยังเฮ็ดจั่งซี้เป็นหยังเฮ็ดจั่งซี้เฒ่าพอตายแล้วไปหยังเฮ็ดจั่งซี้แม่ละว่าจั่งซี้ก็สร้างข้อยฮักเจ้าข้อยฮักเจ้าเพิ่นว่าเอา
อืม
จั่งใดจั่ง
บอกรักแล้วเอามือกำนม
เออ มาแล้วเอามือมากำสองมือนี่เฮ็ดจั่งซี้ล่ะกำสองมือ
ค่ะ
ค่ะ
เอาเป็นหยังจั่งว่าเฮ็ดจั่งซั้นน่ะหนีหนีอายคนอายคนแม่ว่าจั่งใดเราก็บ่หนีว่าจั่งใดก็บ่หนีห้วยไปไปโอ้ข้อยอายคนว่าซั่นแพแม่เราเอาแพปกหัวไว้ว่า
ค่ะ ค่ะ
แพปกหัวอยากอายคน ไปหนีหนีว่าจั่งใดเราก็บ่หนีอ้อยแล้วหลายอ้อยแล้วหลายโซลดหนีหนีไปแล้วก็นำก้นไปคนว่านำก้นไปนำก้นเอา มาอีหยังคนสิเห็นไปเมื่อ ไปเมื่อคนสิเห็นว่าซั่นว่าให้เลา
ค่ะ
บ่เมื่อแล้วข้อยก็บ่เมื่อแล้วข้อยมักเจ้าเพิ่นว่า
โอ้ค่ะ
อันคนอ้วนๆหั้นบ่แม่นพ่อใหญ่ธานีเด้หั้นคนอ้วนๆ
แต่ว่าเพิ่นแทนตัวเพิ่นว่าปู่ธานี
เออเพิ่นว่าปู่ธานีปู่ธานีชื่อเพิ่นนั่นเพิ่น
ค่ะ
ค่ะ
ว่าปู่ธานีเพิ่นว่าเอาจั่งใดจั่งว่าจั่งซั้นนะ
เพิ่นใส่คำแทนโตเพิ่นน่ะปูท่านี่
เออ ปู่ธานีเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นเป็นปู่ธานี
ค่ะ แต่ว่าแม่แม่แม่ก็บ่เคยเห็นหน้าแม่นบ่บ่คุ้นบ่เคย
บ่ อื้อบ่เห็นจักเที่ยมันจั่งใดจั่งฝันจั่งซั้นนะ
ค่ะ
หนีหวิดบ่คุณยาย
อืมมันก็ไปอยู่ ไปอยู่ห้องเดียวลบมาอยู่ แม่แม่ไปนั่นลาวนี่แนมน้ำก้น แม่น่ะหนีจากลาวแล้วพะแนมน้ำก้นแม่
ค่ะ
เราแพ้พกหัวแล้วเราก็แนมน้ำก้นแม่แล้วยังขึ้นหอดแม่อยู่ว่าซั่นลาวนั่น
ค่ะ
ก็หนี้ก็ไปหนี่จากเราอยู่
ค่ะ
ไปแล้วจังบ่ฮู้เมียแม่
ตกมือนี้
เมียขึ้นอีว่าจังไดบาด
ถ้าให้คุณยายตีตัวเลขนี่คุณยายสิตีตัวใดคะ
อู้จังสิว่าจั่งใดเนาะสิว่า
ในใจของคุณยายนี่ มือสองข้างนี่ก็
ห้วยห้าห้า
นมเด้คุณยาย
สิบห้าห้าสิบเอ็ดคนนี้
นุ่มนี่คุณยายคุณยายสิตีตัวไรนุ่ม
เป็นว่าหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
อืม
หนึ่งกระไดศูนย์กระไดนอนกลมเนาะ
หนึ่งกับศูนย์นั่นแหละ
ค่ะ
แต่ตอนสิบห้าห้าสิบเอ็ด
ค่ะ
ห้าห้า
ห้าห้าอืม
ห้าห้าศูนย์ ห้าห้าหนึ่ง
ห้านั่นแล้วเท่านั้นแหละ
ค่ะ
อืม
นี่เท่านั้นแหละ
หาหาศูนย์หา
ห้าห้านี่แหละกับสิบห้าสิบเอ็ดกับห้าศูนย์นี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
วนเวียนอยู่นี่ล่ะ
ผมคุยถึงเรื่องน้ำจะง่ายเนาะ
ค่ะ
อายุคุณยายจักปี
เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้าปี
เออ
คุณยายไปพ้อเพิ่นอยู่ไส
เพิ่นนี่ก็ยังว่าเพิ่นมาจักเพิ่นมาแต่ไสล่ะ
มาหาอยู่เรือนนี่บ่คุณยาย
เออมาหา
มากำอยู่เฮือนนี่
เออนั่งอยู่นั่งเขี่ยวหมากอยู่จังสีนั่งคุยกันก็พออยู่คนว่าน่ะเขี่ยวหมากอยู่ก็คุยก็พออยู่
เขาทั้งนี้
แล้วเรามาทางนี้มาแล้วเรามากำจังสีเราเฮ็ดจังสีกำนั่น
อืม
สองมือเราเอาไปหยังเฮ็ดจังสันเท่านี้ก็บ่ปากอีหยังคนว่า
มากำจังสีนุ่งอยู่กลางหรือหรือ
เอานมอยู่กลางเออนมอยู่กลางนั่นล่ะเอามือเฮ็ดจังซี่ล่ะ
หาหนึ่ง หาบ่ คุณแม่ หาหนึ่งหาเนาะ
แล้วแต่
หาหนึ่งหาหรือหาศูนย์หาก็ได้เนาะ
แล้วแต่สิคิดจังว่า
ค่ะ
แม่น
หาหนึ่งหาหาศูนย์หา
แนวหมู่เฮามันบ่จัก
อืม
ฮะ
ทำเลยเก้าเด้อ
เอาอย่าไปว่ากำด้วยเก่าแม่เนาะ
กรรมก็บ่แน่ได้กรรม
ค่ะกับโบ
อืม
กับเขาคือกันเด้
เน่เนาะ
คิดว่าหาหากับสิบห้าหาสิบเอ็ดนี่แหละแม่ว่า
ตัวที่คุณยายมักเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
เออบ่นี่ล่ะ
บัดนี้ คนนั่งนำหลายบ่คุณยาย
บ่บ่บ่มี
คนเห็นหลายบ่
บ่ก็มีแต่พวก
นั่งอยู่แต่กับคุณตา
เออ
แต่
อืม
คิดว่า
คุณตาก็บ่ได้ให้คุณยายบ่
บ่บ่หายบ่หยังแต่บ่ว่าจั่งใดคนว่า
เคยฝันสิบ่แม่
เอาฝันก็ยังว่ามีฝันนั่นฝันผู้ใหญ่สวดพ่อใหญ่สุดนี่หลวงปู่สุดนี่มา
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ากำนมแม่ข้างซ้ายนี่สุดนั่นก็ก็สิบห้าก็ยังว่า
อืม
ค่ะ
ก็ซื้อสิบห้าแม่ก็ได้สิบห้า
เอาเรียกมาแม่มักเนาะ
เออคันคันเว้าคือฝัน
หาหนึ่ง หาหนึ่งหา
แต่ว่าอยากเน้นเลยก็คือห้าห้ากับหนึ่งห้าห้าหนึ่งนี่ล่ะ
อืม
อืมอืมเออ
เนาะคุณยายเนาะ ตัวที่คุณยาย
นี่ละบ่นี่
อยากเน้นหรือว่ามักเนาะ
นี่ละตัวสิบห้าห้าสิบเอ็ดนี่ละ
ค่ะ
ค่ะ
แต่หาหานี่มันบ่ทันรู้จักดอกหาหานี่
แต่ว่าที่
มันเฮ็ดมันเฮ็ดจังนั้นเฮาคิดเนาะเฮาคิดไว้
ค่ะ แต่ว่าที่ฝันแน่ๆเคยซื้อกับสิบห้าห้าสิบเอ็ดเนาะแม่เนาะ
เออสิบห้าห้าสิบเอ็ด
อายุก็เจ็ดสิบห้าเนาะคุณยายเนาะ
อืมเออ ไปใส่ละหมอหนึ่งไปใส่นี่
อืม
แต่ว่าก็คุณตานี่ก็บ่ได้ร้ายบ่ได้หวงบ่ได้หยั่ง
บ บ่หายบ่ด่าดอกแต่อยู่นำกันเฉยอยู่คนว่าหรือบ่ว่าจังใด
อืม ค่ะ
มีแต่ยายหาย
เออนี่ก็แม่ไล่ขาอีตานั่นหนี
ค่ะ
อืม
แต่ว่าเคย เคยฝันมาแล้วแนวนี้เคยถือเนาะแม่เนาะ
เออฝันอย่างนี้ว่าฝันบายมนี่คือ
ค่ะ เป็นสิบหาหาสิบเอ็ด
อืม
ที่คุณแม่มักเนาะ
มันคือแต่เก่า
ก็คือแต่เก่าเคยฝันนี่คือมา
ค่ะ
เออ
1551นี่ล่ะเนาะคุณยายเนาะแต่ว่า
ล่ะเขามีคน
รอบนี้เพิ่นกำสองมือแม่นบ่คะ
เป็นเงินอยู่สองมือ
ก็แปลกไปจากฝันเก่าคือตอนนั้นนั่นเพิ่นกำข้างเดียว
อืมกำขังเดียวกับมือเดียว
ค่ะ แต่ว่าตัวนี้เพิ่นกำสองมือก็บ่แน่เนาะก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ
อันตัว
หรืออาจสิเป็น521ก็ได้
แล้วก็ผู้ที่คิดเบิ่งว่าติ
หรือสิว่า5152ก็ได้เนาะคุณยายเนาะเพราะว่ามือสองเพราะว่าตอนนั้นมือข้างหนึ่ง
อืม มือสองข้างเด้อ
ค่ะ
ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเอาค่ะ
เอาตัว
ความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่
บ่
มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ
เออมัน
ค่ะก็ขอขอบคุณคุณยายทองศรีหลาย ๆ ค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันก็ขอให้คุณยายกับท่านผู้ชมของเราโชคโชคหมันหมันค่ะขอบคุณค่
ขอโชคดีค่
ค่ะ
ะ
ขอบคุณค่
ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
คลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายท่องสีเนาะค่ะ คุณยายท่องสีนี่เพิ่นฝันเห็นผู้ชายเนาะค่ะใหญ่ๆอ้วนๆเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นก็ได้มากำนุ่มคุณยายเนาะค่ะ คุณยายเพิ่นว่าก็เหมือนว่าชื่อว่าปูท่านี่เพิ่นว่าเนาะค่ะก็เพิ่นก็แปลใส่ตัวเลขของเพิ่นเนาะค่ะ ตัวเลขเพิ่นก็ห้าหนึ่งห้าค่ะห้าศูนย์ห้าห้าห้าหนึ่งห้าห้าศูนย์อายุของคุณยายก็เจ็ดสิบห้าปีเนาะค่ะ เพิ่นนิ่นห้าห้าค่ะท่านผู้ชมกะหนึ่งห้าห้าหนึ่งค่ะหนึ่งมีถุนาสองห้าหกเจ็ดค่ะกะเอาไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ค่าโศกๆมันมาๆนำลำเรื่อยๆเฮ่งๆ ปังๆ ไปกับความฝันของคุณยายท่องสีเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เจข้ามสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดยังบ่ท่านกดติดตาม เจข้ามก็ขอฝากส่องค่ะกะมีคลิปดีๆอยู่ใสกะสิไปหามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ